สวัสดีครับนี่เราก็จะมาแต่งดอกทุเรียนนะครับ รุ่นนี้รุ่น ตัวนี้มีสองรุ่นครับผม ถ้าจะเอาสมมตินะ ถ้าจะเอารุ่น ใหญ่เนี่ย แบบเนี้ย ก็คือรุ่นเล็กเนี่ยก็คือ เอาทิ้งหมดครับ เพราะว่ามันสู้รุ่นเนี่ยตัวใหญ่ไม่ได้ ถ้าจะเอาไว้ก็คือเอาไว้คนละกิ่งนะครับ รุ่นเล็กก็อยู่แต่รุ่นเล็กจริง รุ่นใหญ่ก็เอาไว้แต่รุ่นใหญ่ครับ แบบนั้นได้ครับ ถ้า เอาไว้รวมกันเลยนะ ร่วงหมดครับ เพราะว่าบานเป็นหางแย้ก็ร่วงหมดครับ ไม่ติด ผมเคยเอาไว้ครับ ถ้าจะเอาถ้าจะเอาตัวนี้ก็คือ ตัวนี้ ก็ทิ้งครับ